สำหรับสถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังกับโรงเรียนพรตพิทยพยัตนะคะ ต้องถือว่าเรามีต้นกำเนิดเดียวกันก็คือการบริจาคที่ดินของท่านเลี่ยมบุญนาคนะคะ ซึ่งท่านมีความมุ่งหวังให้บุตรหลานชาวลาดกระบังได้รับการศึกษาที่ดีค่ะ ดังนั้นนะคะที่ดินบริจาคของท่านส่วนหนึ่งก็จะเป็นโรงเรียนพรตพิทยพยัตและอีกส่วนหนึ่งก็คือสถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังแห่งนี้ค่ะ ดังนั้นจึงถือได้ว่าทั้งสองสถาบันมีความผูกพันจากจุดเริ่มต้นเดียวกัน และนอกจากนั้นค่ะในเรื่องของการพัฒนาวิชาการทั้งสจล.และพรตก็ได้ดูแลซึ่งกันและกันมาตลอดการสนับสนุนด้านองค์ความรู้ที่ทันสมัยจากทางสจล.มาอย่างยาวนานค่ะ สำหรับกิจกรรมล่าสุดนะคะที่ทางโรงเรียนพรตพิทยพยัตได้รับความอนุเคราะห์จากทางสจล.นั่นก็คือการ workshop จากคณะเทคโนโลยีเกษตรนะคะ มีทั้งการเปิดให้นักเรียนได้เข้าใช้ห้องแลบนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นห้องแลบที่มีอุปกรณ์และก็เครื่องมือที่ทันสมัยมาก ดังนั้นการที่ทางสจล.ได้อนุเคราะห์ทรัพยากรที่มีเพื่อให้เด็กๆในชุมชนนะคะ ได้เรียนรู้ได้พัฒนาตนเองก็เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนดีใจ แล้วก็เด็กๆทุกคนก็ประทับใจมากค่ะ
ในฐานะที่เป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยร่วมภาครัฐเอกชนวันนี้ได้รับผิดชอบหลักในการพาน้องๆเนี่ยไปชมห้องปฏิบัติการแล้วก็มีบทปฏิบัติการต่างๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราได้รับโจทย์มาก็คือทั้งม.4 ม.5 และม.6 นะครับซึ่งเราก็เลยมีการจัดทำแผนนะครับในการให้พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้ทางด้านการปฏิบัติทางด้านวิทยาศาสตร์เกษตรเราก็ได้วางแผนไว้ให้พวกเราเนี่ย4ฐานด้วยกันสกัด DNA จากพืชคลอโรฟิลล์จากพืช ฐานกล้องอัจฉริยะวันนี้เราจะได้เห็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่กล้องของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะทันสมัยแล้วก็อีกฐานหนึ่งก็คือฐานการใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์การชั่งตวงวัดแล้วก็การคำนวณอีกฐานหนึ่งก็คือฐานเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อผมว่าเป็นประโยชน์ให้กับพวกเรามากเพราะว่ามันเป็นจุดพื้นฐานที่จะเอาไปสู่การเรียนในระดับปริญญาตรีต่อไป
ในนามของตัวแทนนักเรียนนะคะ ตัวแทนผู้ปกครอง รวมถึงตัวแทนชุมชนนะคะ ของโรงเรียนพรตพิทยพยัตก็ต้องขอขอบคุณทางสถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังเป็นอย่างมากที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ใส่ใจดูแลพวกเรามาตลอดในทุกๆด้าน ซึ่งพวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าก้าวต่อไปในอนาคตของเรา พวกเราก็คงจะได้รับความร่วมมือเช่นนี้ตลอดไปค่ะ